สวัสดีค่ะชาวราศีกุมนะคะ เรามาดูว่าข่าวดีที่สุดอะไร กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณในอีกเจ็ดวันนี้ ชาวราศีกุมค่ะ ขอพลังงานชาวราศีกุมทุกๆท่านเลยค่ะ ข่าวดีอะไรกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณในเจ็ดวันนี้นะคะ แปดเหรียญ The Chariot ค่ะ เจ็ดเหรียญนะคะ อ้อขออภัยค่ะ หกเหรียญ The Chariot Temperance นะคะ The Moon นะคะ ชาวราศี กุมนะคะ ช่วงนี้ก็ เขาเรียกว่าการออกเดินทางของชีวิตบางท่านได้ ออกเดินทางนะคะ เดินทางเดินทางไกลนะคะ มีคนดัง เอ่อ เขาเรียกว่าอาจจะมีคนดังทางไกลเดินมาหา ได้รับข่าวดีจากแดนไกลทางไกลนะคะ หรือว่าการได้ออกไปทำบุญทำทานนะคะ หรือว่าการเป็นอาสาบางสิ่งบางอย่างนะคะ ช่วงนี้อาจจะต้องเขาเรียกว่าจัดการในเรื่องของการเงิน แล้วก็การออกเดินทางนะคะ หรือการเขาเรียกว่า อืม ความเหนื่อยนะคะ ความเหนื่อยเกี่ยวกับผู้คน การเหนื่อยสำหรับของเรื่องของการจัดการนะคะ ภาระหน้าที่อะค่ะ ที่ ที่ต้องดูแลไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงานการเงินบริวารสิ่งต่างมากมายที่คุณรู้สึกว่าคุณเหนื่อยล้านะคะ อะไรกับตัวเองหรือว่าคุณมีเรื่องราวเยอะแยะมากมายที่ต้องจัดการที่ต้องทำนะคะ แล้วก็การเดินทางเข้ามาเกี่ยวข้อง Temperance การเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้นนะคะ ถ้าเหนื่อย ถ้าล้า ถ้าท้อ อาจจะต้องหาสิ่งใหม่ๆให้กับตัวเองนะ The Chariot การเดินทางนะคะ ในชีวิตของ เอ่อ คนเราที่เริ่มต้นทุกวัน การเริ่มต้นในทุกๆวัน ในทุกๆเช้านะคะ ที่ตื่นมา แล้วก็การโยกย้ายปรับสมดุลชีวิตให้กับตัวคุณเอง บางท่านอาจจะรู้สึกว่าเหนื่อยกับการเดินทาง ได้รับข่าวดี รู้สึกลุยกับงานมากเลย ลุยกับงาน ลุยกับเงินในช่วงนี้ ลุย ลุยในเรื่องของการติดต่อสื่อสารนะคะ ปรับสมดุลให้กับชีวิตของเรานะคะ แล้วก็ปรับ energy พลังงานให้ตัวเราด้วย เพราะว่าคุณกำลังที่จะโดนเปลี่ยนแปลงนะคะโดนเปลี่ยนแปลงโยกย้ายสู่สิ่งใหม่ๆ สิ่งที่ดีกว่า แต่อาจจะมีบางอย่างที่ทำให้รู้สึกว่าดูอึดอัด หรือว่ามีใครพูดนะคะ อะไรเกี่ยวกับตัวคุณที่ไม่ดีนะคะ อะไรแบบนี้ พลังงานลบๆอะค่ะ ที่จะมาเข้ามากระทบจิตใจ ไม่ต้องกลัวค่ะ ไม่ต้องกลัว จงมีสติกับตัวเองนะคะ สติแล้วก็สมาธิกับตัวเรา แล้วก็ดึงควบคุมอารมณ์ความรู้สึกของเราให้ได้ ไม่ว่าใครจะพูดอะไร ไม่ว่าสิ่งแวดล้อมจะเป็นไงก็ตาม เราจะต้องควบคุม control อารมณ์ความรู้สึกของเราให้ดีนะคะ เพราะว่าถ้าคุณเป็นผู้นำ หรือว่าถ้าคุณทำงานเกี่ยวกับผู้คน หรือว่าบางสิ่งบางอย่างที่รู้สึกว่าความรู้สึกมันก็แย่ มันเบื่อ มัน Control ไม่ได้ ช่วงนี้มันสูญเสียความเป็นตัวของตัวเองเหลือเกินนะคะ จงมองหาสิ่งใหม่ๆเสมอนะคะ ชาร์จแบตให้กับตัวเอง ชาร์จพลังใจให้กับตัวเราเองนะคะ สำคัญมากๆเลยค่ะ เพราะว่ามันจะมีเรื่องราวที่ทำให้คุณรู้สึกว่าเบื่อหน่ายนะคะ รู้สึกแย่ต้องปรับสมดุลบางทีต้องเก็บเนื้อกับตัว เก็บเนื้อเก็บตัวกับตัวเองบ้างนะคะ อาจจะลดบางสิ่งบางอย่างลง ลดโซเชียลลง ลดอะไรที่นอกเหนือจากตัวไม่ใช่ตัวเราออกไปนะคะ โฟกัสตัวเองอยู่กับตัวเอง คุยกับตัวเองว่าจริงๆแล้วเราต้องการอะไร บางท่านอาจจะกำลังค้นหาตัวเองอยู่ บางท่านมีเรื่องราวเข้ามาให้ตัดสินใจหรือว่าให้คิดอยู่เสมอ หรือว่าทบทวนให้โฟกัสกับมันอยู่เสมอเลย มันทำให้เราสูญเสียความเป็นตัวของตัวเองนะคะ จงดึงสติพลังของตัวเองขึ้นมาค่ะ เพราะว่าสิ่งที่คุณต้องการคือสิบเหรียญ สิ่งที่คุณจะได้อะคือเงินก้อนใหญ่ทรัพย์สินชิ้นใหญ่ที่คุณจะได้นั่นเองค่ะ ก็คือการรอคอย บางท่านอาจจะรู้สึกว่าตึงเครียดกับช่วงนี้มากเลย วิ่งสับสน วิ่งคอนแทคงานติดต่องานโปรเจกต์งานที่จะได้รับ สู้หน่อย เหนื่อยหน่อยค่ะ แต่คุณจะได้ความมั่งคั่งและมั่นคง บางท่านอาจจะได้รับเงิน ได้รับเงินก้อนนะคะ ได้รับเงินก้อน ได้รับการติดต่อพูดคุยการลงทุนหรือว่าอสังหาบางสิ่งบางอย่างนะคะ หรือว่าได้รับเงินกลับคืนมา หรือว่าได้เงินจากสิ่งที่แบบมันจับต้องได้จริงๆ ได้เงินจากน้ำพักน้ำแรงจริงๆ หรือบางท่านกำลังที่จะแบบถึงเวลาแล้วที่ฉันจะค้นหาตัวเราเอง ถึงเวลาแล้วที่ฉันจะเปลี่ยนแปลงชีวิตของตัวคุณเองในอนาคตนะคะ แล้วก็วางแผนณตอนนี้เวลานี้เลยนะคะ มีงานหลักก็ต้องมีงานเสริมขึ้นมานะคะ ทำให้รู้สึกว่าเดี๋ยวเดือนหน้าถ้าวันนี้ทำนะคะ เดือนหน้าเดือนต่อไปคุณจะมีเงินก้อนแล้วมีความมั่นคงโฟลว์ขึ้นในเรื่องของการเงินนั่นเอง แล้วก็ทรัพย์สินอสังหานะคะ ที่รู้สึกว่ารอคอยนั่นเองค่ะ อาจจะมีอะไรบางสิ่งบางอย่างที่ทำให้คุณรู้สึกว่าจุดประกายนะคะ พลังแห่งตัวเอง จุดประกายความฝันของตัวเองขึ้นมานะคะ อะไรที่วางแผนไว้อย่างยิ่งใหญ่นะคะ อย่างเขาเรียกว่ามันหายเหนื่อยนะคะ ระยะยาวเนี่ยก็ต้องอดทนหน่อย อดทนแล้วก็ใจรอกับสิ่งสิ่งนั้นหน่อย บางท่านอาจจะรู้สึกว่ากำลังที่จะมองหาการลงทุนบางสิ่งบางอย่างนะคะ หรือว่าการได้รับจากการที่ซื้ออสังหาหรือว่าลง ลง ลงทุนในอสังหาตลาดหุ้นอะไรบางสิ่งบางอย่าง ก็จะต้องใช้เวลาในการที่รอคอยอดใจใจเย็นๆกับสิ่งสิ่งนั้นหน่อย แล้วก็หาข้อมูล ข้อมูลอะไรบางสิ่งบางอย่างเพิ่มเติมนะคะ หาข้อมูลบางอย่างหรือว่าหา ที่ปรึกษาคนที่มีความรู้ในด้านนั้นๆ สถาบันการเงินบางสิ่งบางอย่างนะคะ หาข้อมูลเพิ่มเติม และอย่าให้ใครมาหยิบยืมเงินด้วย บางท่านอาจจะรู้สึกว่ากังวลในเรื่องของการ ใครได้รับเงินคืนนะคะ จากลูกหนี้นะคะ บางอย่างนั่นเองก็อาจจะมีโอกาสที่จะได้รับคืนเหมือนกัน แต่อาจจะต้องเขาเรียกว่าต้องดูค่ะว่าคุณจะได้ จากเขานั้น ในช่วง เจ็ด วันนี้หรือเปล่านะคะ เพราะว่ามันอาจจะมีเรื่องของการพูดคุยหรือว่าการเคลียร์กันเกิดขึ้นนะคะ สำหรับบางท่านเนาะนะคะ บางท่านก็หายเหนื่อยเลยทีเดียว เพราะว่าได้รับเงินก้อนมานะคะ ในช่วง เร็วๆนี้นั่นเองนะคะ เจ็ด วันนี้นะคะ การเปลี่ยนแปลงอะไรที่ไม่คาดฝันมันอาจจะเกิดขึ้นกับคุณได้นะคะ เช่นอะไรที่ฝันไว้อาจจะไม่ได้ดั่งใจซะทีเดียว มันจะมีทั้งลบทั้งบวกเกิดขึ้นนั่นเอง ก็ต้องระวังให้ดี แล้วก็ระวังความเสี่ยงทุกเรื่องด้วยเช่นกันนะคะ เพราะว่าปัญหาทุกอย่างมันเกิดขึ้นได้เสมอค่ะ ไม่ว่าเราจะ เอ่อ เรายังมองไม่เห็นอนาคตที่มันจะเกิดขึ้น แต่ไกด์ไลน์ทุกสิ่งทุกอย่างแล้วค่ะ เราจะต้อง มีความหวังแต่ไม่คาดหวังกับสิ่งสิ่งนั้น แล้วก็มีแผนของเราอยู่เสมอ แผนในการดำเนินชีวิต แผนที่เราจะเดินทาง แผนที่เราจัดการนะคะ อะไรที่เราต้อง control อะไรที่ต้องระวัง แล้วก็เรื่องสุขภาพนะคะ ความเครียดปัญหาบางสิ่งบางอย่างที่เกิดขึ้นนะคะ แล้วก็เขาเอ่อพลังใจที่มันถดถอยที่มันหมดไป จงหาพลังใจของเราขึ้นมา จงยึดมั่นกับตัวเรา พลังใจของเรา ความสุขของเรา เพราะ มันอาจจะมีเรื่องเดิมๆเกิดขึ้น มันมีอุปสรรคเกิดขึ้นได้เสมอนะคะ เพราะฉะนั้นจงสู้ต่อไปนะคะ ช่วงนี้บางท่านอาจจะรู้สึกว่าไม่ค่ะแม่หมอ อุปสรรคมันยังไม่หายไปเลยนะคะ รู้สึกท้อเหลือเกิน เหนื่อยเหลือเกิน ไม่ต้องกลัวค่ะ มันมีสิ่งที่ดีรอคุณอยู่ แค่วันนี้มันอาจจะรู้สึกว่าต้องผ่านไปให้ได้นะคะ แต่ก็จะต้องทำให้ได้นะ สู้ต่อไปนะ ล้มแล้วก็ลุกขึ้นมานะคะ มีกำลังใจและพลังใจให้กับตัวเองเสมอนะคะ ออกกำลังกาย balance สมดุลชีวิตของเรานะคะ ออกกำลังกายแล้วก็หา passion adventure ใหม่ๆทำนะคะ สร้างพลังใจอย่างมีความสุขบางอย่างจะต้องตัดออกไป อะไรที่กวนใจ อะไรที่เป็นสิ่งแวดล้อม อะไรที่มันลบๆตัดออกไปที่มันทำให้คุณกวนใจ โฟกัสกับสิ่งที่ต้องการ สิ่งที่เราคอย ดึงดูดค่ะ ใช้ The Secret ดึงดูดสิ่งที่ดีเข้ามา เพราะ เราจะต้อง อยู่กับตัวเอง ให้มีพลังที่สุด เพื่อที่จะได้ ก้าว ผ่านช่วงเวลา ที่เราไม่รู้ว่ามันจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่นะคะ No need to worry helpful people ค่ะ อย่างที่บอกว่าบางท่านก็อาจจะ มีการเปลี่ยนแปลงอะไรใหม่ๆที่จะเกิดขึ้นนะคะ การสร้างความสุขความอุดมสมบูรณ์ความมั่งคั่งที่จะเกิดขึ้นนะคะ เอ่อ อย่าให้ใครมาหยิบยืมเงินเรานะคะ อย่าให้ใครมายุ่งวุ่นวายกับเงินเรา ระวังเรื่องมิจฉาชีพนะคะ กลโกงบางสิ่งบางอย่างนะนะคะ อะไรที่ใจดีมากมากเกินไปมันอาจจะไม่ดีนะคะ การทำบุญทำทานนะคะ การเปลี่ยนแปลง energy ของเรา การลดเรื่องของความใจร้อนลงนะคะ ปล่อยวางกับบางสิ่งบางอย่างเข้าใจนะคะ บุคคลรอบข้างเข้าใจบริวาร บางท่านอาจจะต้องเหมือนกับว่า support บริวารหรือว่าดูแลบริวารให้เป็นอย่างดี การปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงอะไรบางสิ่งบางอย่างกับองค์กร หรือว่าการเป็นผู้นำของคุณนะคะ การทำงานหรือว่าการประสานงานเกี่ยวกับผู้คนบริวารจะทำ ถ้าเรามีการเปลี่ยนแปลงหรือว่า benefit ที่ดีนะคะ ดูแลเขาดีบริวารหรือว่าลูกน้องอะไรแบบนี้ก็จะผลักดันส่งเสริมให้คุณได้ ธุรกิจการงานของคุณองค์กรของคุณได้ประสบความสำเร็จนะคะ เพราะฉะนั้น เขาเรียกว่า การ support นะคะ support จากบริวาร แล้วก็เราที่เป็นหัวหน้าองค์กรที่จะ support กับ บุคคล ด้วยเช่นกันนะคะ การทำบุญทำทานจะส่งผลให้บุญบารมีของคุณส่งเสริมคุณด้วยนะคะ แล้วก็ no need to worry ไม่ต้องกังวลค่ะ สิ่งที่คุณรอคอยข่าวดีที่สุดที่กำลังจะเกิดขึ้นนั้น big happy change ค่ะ ถึงแม้ว่ามันจะเป็นข่าวดีเล็กๆน้อยๆในช่วง เจ็ด วันนี้ แต่ว่ามันยังไม่ได้มีอะไรที่แบบยิ่งใหญ่เหลือเกิน ไม่ต้องกลัวค่ะ การเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ของคุณจะเกิดขึ้นนะคะ และบางท่านก็บอกเลยว่าการเปลี่ยนแปลงอีก เจ็ด วันนี้อาจจะเป็นครั้งยิ่งใหญ่ของคุณก็ได้ แต่บางท่านอาจจะอาจจะต้องรอไปหน่อยนะคะ ถ้าอะไรที่มันยิ่งใหญ่ความสุขยิ่งใหญ่ที่คุณรอคอย นั่นคือความมั่งคั่ง สิ่งของชิ้นใหญ่บ้านรถอย่างที่ต้องการ ล้มแล้วก็ลุกรีบลุกขึ้นมาอย่าท้อนะคะ ท้อได้ห้ามถอยเลยสู้ๆค่ะ เป็นกำลังใจให้นะคะ และคุณจะเห็นการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ของคุณที่ไม่คาดคิดคาดฝันที่จะเกิดขึ้นค่ะ ขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามรับชมนะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่นะ วันนี้สวัสดีค่ะ